บุญคุณเป็นตัวนำรักเพียงคุณเป็นตัวที่สองเจ้าสอนศิลป์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นดวงชัยวงศ์และเทพบุตรชาวดิน ที่ของป้ายสาม เจ้าบุญคุณเป็นตัวนำ ขณะนี้รักเพียงคุณผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วรักเพียงคุณเป็นตัวนำเจ้าบุญคุณเป็นตัวที่สองดวงชัยวงศ์ที่สามถัดไปเป็นเทพบุตรชาวดินและเจ้าสอนศิลป์ โค้งไปสุบอกทางตรงรักเพียงคุณเป็นตัวนำเจ้าบุญคุณเป็นตัวที่สองดวงชัยวงศ์เป็นตัวที่สาม ที่ปลายเก้ารักเพียงคุณยังเป็นตัวนำเจ้าบุญคุณเป็นตัวที่สองดวงชัยวงศ์ผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับเจ้าบุญคุณลา ดวงชัยวงศ์เป็นตัวนำรักเพียงคุณเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งเที่ยวที่สี่ ดวงชัยวงศ์หมายเลขห้าชนะที่หนึ่งรักเพียงคุณหมายเลขสี่ชนะที่สองเจ้าบุญคุณหมายเลขสามชนะที่สาม ดวงชัยวงศ์หมายเลขห้าชนะที่หนึ่งรักเพียงคุณหมายเลขสี่ชนะที่สองเจ้าบุญคุณหมายเลขสามชนะที่สามครับ